สวัสดีชาว YouTube สวัสดีเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครูดาวาไรตี้นะคะ คลิปนี้ครูดาก็จะขออนุญาตถ่ายทำการเดินทางท่องเที่ยวอีกทริปหนึ่งนะคะ ของวันที่ 1 เมษายนนะคะ เป็นเดือนแห่งความชุ่มฉ่ำชุ่มเย็น สงกรานต์ Festival in Thailand นะคะ วันที่ 1 เมษายนเราก็จะไปแหกหมาน <laughs> นะ เราจะไปขอไปแหกหมานสัมผัสบรรยากาศนะ ความสนุกสนานรื่นเริงของเดือนนี้นะคะ ที่เขื่อนแม่สรวยนะคะ ซึ่งเราก็ยังไม่เคยมาไม่เคยสัมผัสนะ เคยเห็นแต่ในคลิปต่างๆนะ ที่ในโลกโซเชียลเขาพาเราชมนะ ตอนนี้วันนี้จะขอไปสัมผัสของจริงนะคะ ว่าจะเป็นความสนุกสนานรื่นเริงมีความสุขกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ กับจากที่เราผ่านสายตาทางโซเชียลนะคะ ตอนนี้ออกเดินทางจากหมู่บ้านมาแล้วนะคะ เข้าสู่เส้นทางเชียงใหม่เชียงรายนะคะ เส้นทางหลักของการสัญจรเชียงใหม่เชียงรายเชียงรายเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเขตของอำเภอเวียงป่าเป้านะคะ จากเวียงป่าเป้าก็ไปถึงแม่สรวยนะคะ ก่อนที่จะขึ้นดอยขึ้นภูเขาแม่สวยนั่นแหละ คือสามแยกดอยวาวีนะคะ เขื่อนแม่สวยขึ้นทางไปดอยวาวีนะคะ ถ้าเลี้ยวซ้ายขึ้นดอยวาวี เลี้ยวขวาก็ไปเชียงรายต่อนะแต่เป็นจะเริ่มขึ้นภูเขาเนี่ยนะคะ ถนนสวยนะข้างทางสวยนะคะ ถนนสายนี้นะคะ เชียงใหม่เชียงราย พอเชียงใหม่เชียงใหม่เชียงรายยาวเลยนะ100 กว่ากิโลนะแต่ถ้าใครจะไปพะเยาหรือวังเหนือนี่มาถึงเชียงใหม่แม่ขจานสามแยกไฟแดงเชียงใหม่แม่ขจานก็เลี้ยวขวาเลยค่ะ ก็จะ
ซ้ายซ้าย
เลี้ยวขวาไปวังเหนือใครจะไปพะเยานะคะ ก็ถึงสามแยกไฟแดงแม่ขจานเลี้ยวขวาก็จะแม่ขจานแล้วก็ต่อเชื่อมลำปางคืออำเภอวังเหนือนะมีแม่น้ำยมนะเป็นแม่น้ำไหลผ่านนะคะ หลังจากนั้นก็ขับขึ้นภูเขาเล็กภูเขาน้อยไปเรื่อยๆ จนถึงเขตอำเภอพะเยาจังหวัดพะเยาก็นะถึงกวานพะเยาเห็นกวานพะเยาเมื่อไหร่นั่นแหละคือถึงตัวจังหวัดพะเยาข้างหน้าแล้วเนี่ยนะคะ เมื่อก่อนครูดาก็ใช้เส้นทางนี้นะกลับบ้านนะไปหาแม่นะเป็นทางลัดไม่ต้องอ้อมไปแม่สวยนะคะเชียงใหม่แม่ขจานวังเหนือพะเยาป่าแดดนี่นะเป็นเส้นทางที่ครูดาใช้ขับนะปีกว่าๆนะที่ตั้งแต่แม่ล้มป่วยมาก็ปีกว่า ปีครึ่ง นะ กรกฎาค่ะแม่เนาะจนถึงแม่เสียกรกฎานะนั่นแหละ ก็ใช้เส้นทางนี้ตลอดนะคะ ออกเย็นวันศุกร์วันอาทิตย์ค่ำกลับเนี่ยนะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือย้ายมาสอนที่เชียงใหม่แล้วอะนะ สะดวกสบายมากๆนะคะ ก็ดีใจเนาะอย่างน้อยก็ได้ย้ายมาใกล้บ้านเนี่ยเดินทาง นะมาหาแม่ง่ายขึ้นเนี่ยนะคะ แต่ตอนนี้ครูดายังมาได้อาทิตย์กว่าจะ2 อาทิตย์แล้วนะ ยังไม่ถึงป่าแดด <laughs> นะขออนุญาตนะพรุ่งนี้มะรืนนี้ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ขอทำภารกิจก่อนนะคะ มาเยี่ยมคุณแม่เพื่อนก่อนเนาะ นะคุณแม่โบเขียวก็ไม่ได้มาเป็นเกือบปีแล้วนะ ตั้งแต่มางานพ่อนะพ่อเสีย ก็ปีกว่าแล้วนะคะ นะ หลังจากนี้พอมาอยู่เชียงใหม่เชียงรายแล้วนะก็โอเคแล้วค่ะ เหมือนแค่ปากซอยแล้วค่ะ ที่นี้นะคะ เชียงใหม่เชียงรายก็แค่ปากซอยนะคะ ตอนนี้อยู่ป่างิ้ว ตำบลป่างิ้ว ยังอยู่เวียงป่าเป้าอยู่นะคะ จำโรงแรมนี้ได้ไงบิ๊กเฮาส์เนาะ เมื่อก่อนมาก็พามะลิมานอนนี่แหละค่ำเนี่ย บิ๊กเฮาส์ ก็จะให้พา ชมข้างทางบ้างอะไรบ้างเนี่ยเนาะค่ะ นี่คือ วันนี้วันจันทร์แล้วเหรอ เออ ก็ว่าทำไมรถมันไม่ค่อยมี ก็คนทำงานก็ทำงานอีกไม่กี่วันแล้วนะคะ วันที่ 11 ถึงวันที่ 11 เนาะ วันที่ 12 เขาก็ประกาศเพิ่มเป็นวันหยุดเพิ่มแล้วนะคะ 13 ถึง 16เอ้ย 12 12 3 4 5 16 โอ้5 วันนะคะ Holiday long holiday 5 days นะ นี่ก็ ช่วงเวลากลางวันอย่างนี้ก็ใกล้เที่ยงอีกแล้วนะคะ ทุกคน 11 โมงกว่าจะเที่ยงนะคะ
Almost an hour.
Short time is the time is so quickly.
Quickly.
รถราก็โอเคเบาๆนะคะ แต่มันจะเยอะก็คือเช้ากับเย็นนะคะ การสัญจรของคนเชียงรายบางทีเขาก็เดินทางไปทำงานแบบเช้าไปเย็นกลับนะคะ ประมาณ6:30 7 โมงเนี่ยนะก่อน7:30นี่รถจะสัญจรเยอะมากนะคะ ตอนเย็นก็ประมาณ4:30ถึงประมาณ6 โมงทุ่มเนี่ยนะ รถจะเยอะนะคะ เพราะระยะทางมันก็ประมาณ 90 โล 100 โลอ่ะทุกคนบางทีก็ไปกลับได้อยู่นะมาเช้ากลับค่ำนิดนึงอย่างเงี้ย
I get younger. I get younger. 2 hours.
2 hours.
<laughs> Younger.
Yeah, 2 hours.
2 hours younger.
2 hours younger, yes.
แต่ว่าบรรยากาศข้างนอกทุกคนดูนะ หมอก
If you go to Korea,
นะ
you older.
หมอกควัน
Yeah, 2 hours.
smoke forest เออเนี่ย
Ah, burning?
forest เนี่ยเห็นไหมอันไฟป่ามันว่าได้เท่า
Five นะครับ
fire นี่
Five forest
fire forest นะ
PM 2.5.
เออ is smoke smoke ควัน
C'est intentionnel ou accidentel?
แต่วันนี้โหนะขอพูดหน่อย วันนี้กับข้าวอร่อยถูกใจครูดาเนาะแกงผักเนี่ยนะเป็นเมนูที่ชอบ โดยตั้งใจหรือบังเอิญtwo way
Hmm, ok.
The first one the first คือนี่ตั้งใจ
Intention, ok.
เออ in เออ
<laughs>
ยังไง ดี
C'est pour l'agriculture.
เผาป่าเพื่อหาอันน่ะนะแล้วก็วันวันวันอีกอันหนึ่งเพื่ออย่างไรเท่าเพื่อล่าสัตว์อ่ะ
For animal.
For animal
Hmm,
เออ
Not good.
เออ อีกเหตุผลหนึ่งคือเพื่อเผาป่าเพื่อล่าสัตว์ทำอาหาร
For animal, for food.
For animal, for food อืมอืม
If it burn
อืม
the forest,
ok.
อ๋อเอออ๋อ for vegetable forest
animal can run out.
Yeah.
Ah, animal run out.
To grow vegetable.
Yeah, can run out and
Yeah.
เออนี่
then
Yeah.
เออ in the mountain ผักหวานอืมผักหวาน
C'est interdit, non?
อืม
International vegetable forest.
No, no
No forbidden?
เออเออเออเป็นผักหวาน
Vegetable.
Local language.
เช่น
Local animal local
ผักหวาน
vegetable.
เห็ด
Mushroom.
ผักหวาน
Mushroom.
เออ
Yeah, for mushroom
อ่า
Oh, champignons.
for
Is
local
a local vegetable is
vegetable.
expensive,
Yeah.
yeah.
One year,
And you have to burn the forest and then plant it?
เออเออ เอ อ
one year a time.
One year the
Anja
Yeah, one year a time for vegetable.
Tu dois brûler la forêt et ensuite le planter.
800 or 1,000 บาท per kilogram นะ
The jungle people so burn.
คุณ จะต้องเผาป่าแล้วไม่มันจะโอเค
Jungle people.
ไอ
Yeah, jungle people.
natural
Forest.
เผาเสร็จแล้วมันจะขึ้นต้นใหม่โดยธรรมชาติ
And after burn, it will grow up.
After burn นะ
After burn, it will grow up by natural.
เอ อ นะ
Yeah, burn and the forest.
Yeah.
ก็เลยต้อง burn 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 forest
Because after burn, it will rain.
Champignon?
After the burn
Yeah, after burn, it will rain.
and
Yeah, a new one
yeah,
ใช่
It's the soil
so grow up.
Chai.
in the soil
Yeah,
แล้วก็
and grow.
vegetable
yeah.
นะ
Chai is yes, and chai mai
It's nature.
This nature.
is chai mai or chai
So run around.
mai to
Yeah,
Cycle.
say no.
Yeah.
yeah. In a circle.
เอาไหม <laughs> again
Pour dire oui, tu dis chai, et pour dire non, tu dis
เออเออ เดี๋ยว นี้ ใช้ โปรแกรมแปลภาษานะคะอืมอืมอืมที่จะบอกว่าคุณไม่บอกว่าอย่างไร
comment?
อืมเข้าใจ
No, no, no,
เอาใหม่ again.
Non,
understand again, again.
attends.
บางทีการแปลเนาะ
อืมใจเย็นก็ได้ผมพูดเรื่องมันเอากำอู
เออ คุณ จะบอกว่าไม่ได้อย่างไรอ๋อห้ามเขาอ่ะ
ไม่ให้ห้ามเผาอะไรต่างๆ
อ่ะ เออ
เขาก็ advertisement around
อืม
by government in Thailand and in เชียงราย
เออ เราจะไปห้าม
in เชียงใหม่ but cannot stop them.
อืมแต่ว่ามันมีกฎหมายอยู่ไง
Take along for them too, but
เออ อ่า have law have law
Ah, too fast,
แต่ don't
yeah,
เออ
too fast.
เออ
not good for
มีกฎหมายแต่เราไม่สามารถคุมได้อืม
Ils ne font pas les contrôles.
นี่อย่างนี้เท่านี้เออร้านยายงาม
Korea.
โอเคไหม
Oui.
เออ have law burn forest เนี่ย have law แต่ I have don't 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 นะ
Attends.
government don't เออ
Government cannot control.
เออ cannot เออ
Tu veux dire que c'est autorisé ou que c'est pas autorisé mais que les gens le font quand même?
cannot อืม อืมคุณหมายถึงอนุญาตหรือไม่อนุญาตแต่คนก็ยังทำ yes
Yeah.
เออ of course
Second or
อืม อืม
one or two?
นะเอาใหม่ใหม่ <laughs> ตอบไม่ทัน
<laughs> C'est trop compliqué.
<laughs> โอ๊ยนะเขาให้เราพูดเนี่ยเราพูดนึกคำพูดไม่ทันว่าอะไรนะเอาใหม่เอาใหม่ถามใหม่ควายอ่ะ
Oui.
no, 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 you อ่ะ you
Okay, it's me again.
Tu veux dire que c'est interdit de brûler la forêt ou que c'est autorisé?
อันนี้เป็นภาษาท้องถิ่นของฝรั่งเศสนะคะ
อืมอันนี้ภาษาฝรั่งเศส
หมายความว่าห้ามเผาป่าหรือได้รับอนุญาต
ห้ามเผาป่า
ห้าม one ห้าม
Autorisé, autorisé, ok.
อืม อืม อ่าห้ามแต่
ไม่มีใครอนุญาตให้เผาเนาะ
ไม่มีนะแต่ว่า don't
นี่นะแบงค์ใครต้องการแบงค์ก็
Hmm?
แบ่งอะไร
แบงค์
Bank?
แบงค์
ไอ้ก็ไอ้ทอมนะกะ
The bank? Bank?
Have a exchange.
เออ exchange นะมึงกับจอดเพิ่น
Would you like to have a exchange money?
Exchange money.
If the good
I exchange it.
เรา pass เรา pass มาแล้ว
I have money.
rate.
เออ
I need a good rate.
เออ evening เนาะ
Il faut que je trouve un bureau avec un bon taux.
ตอนนี้ถึงกาดไหนนี่อ่ะเป๊ปอ่าน
งานเหรอ
ฉันต้องการหาสำนักงานที่มีอัตราที่ดี
อ๋อ โอเค in เชียงราย
Ok.
Night market.
Don't care, you are very rich.
<laughs> You are rich, you rich โว้ย
You are rich man now.
นะ
Don't not care anything.
เออ โอ้ยนะบอกว่าจะถามอยากคุณอยากแลกเงินไหมวะบอกว่านะต้องหาไอ้ที่มีแลกเงินได้เยอะๆอ่ะทุกคน <laughs> นะครูเป๊ปบอกว่า
ธนาคารรวย
เออ <laughs> ครูเป๊ปบอกว่าอุ้ย you don't care ว่า you are rich.
You are richer than
Les banquiers sont assez riches.
banker.
เออขี้จี้ขี้จี้นะเหนียวขี้เหนียวอ่ะนะไอ้ทอมขี้เหนียวมากเลย
รวย
<laughs> ขี้เหนียวมากๆเลย จะแลกเงินยังบอกว่าหาแลกที่เนี่ยได้เยอะๆอีก โอ้นะ <laughs> นะเพราะว่าเขาพกดอลลาร์
I have 10
Patron me fouette.
Hey,
I have 10 euro.
เงินยูโร
I have 10 euro bank นะ
เออ
Bank.
Yeah.
You have 10 euro?
Yeah, 10 euro bank. I keep, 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 keep for a long time.
You keep?
Yeah.
Why?
Special for me.
เออ
I never get it.
10 euro about 10 dollar.
10 euro. Yeah, 10 euro.
อืม
Tu devrais les encadrer comme les Américains.
About 30 300 baht.
อ่า
300 or 400 baht.
400.
อืม
400 baht.
Tu devrais faire comme les Américains et encadrer tes premiers billets.
สะสมเหรียญใช่ไหม เหรียญคอย
คอยกูไปหมดแล้ว
เออ
คุณควรทำเหมือนคนอเมริกันและตีกรอบตั๋วใบแรกของคุณ
อ้าย
Yeah. เออเออตีกรอบไว้วะนะ
อ่าขี้จิเขาเรียกว่าคนขี้เหนียว คนรวยขี้เหนียว
เนี่ยรวยตาย
เออ ถ้าไม่เหนียวเขาก็ไม่รวยอ่ะนะประหยัดประหยัดคำนวณแล้วคำนวณอีก
แต่เขาเข่งศาสนาเฮ้ยกู
เออเออเออนะเออ
I think when you was young,
Yeah.
If you buy the dollar, now you are rich.
<laughs> Oh, yeah.
Dollar go up, go up.
Yeah. Now I am rich.
รวยน้ำใจ รวยน้ำแข็ง
Korean called
Yeah.
King dollar.
อืม
Dollar is king.
ว้าว The Lion King.
Korea ก็ have a lot of money นะ money.
Korean like dollar. Korean like
Le dollar est de moins en moins puissant parce que les États du Golfe
buy the America stock.
n'achètent plus le pétrole en dollars.
Tesla. I like Tesla.
Yeah.
Apple, Google,
Yeah.
Le dollar va
Nvidia. Do you know Nvidia?
valoir de moins en moins.
Nvidia.
Nvidia.
AI.
Le dollar va valoir de moins en moins car les pays du Golfe ne commercent plus en dollars.
ตอนนี้ก็อยู่ในเส้นทางแม่สรวยอยู่นะ เข้าแม่สรวยแล้วนะเนาะ เขตเวียงป่าเป้า
Comme l'Arabie Saoudite n'utilise pas
ตำบลสันสลี เวียงป่าเป้านะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้เขตต่อแม่สรวย
ประเทศอย่างซาอุดีอาระเบียไม่เพียงแค่ใช้เงินดอลลาร์ในตอนนี้
Yeah.
พูดดีเนาะ สิริ เสียงสิริ
사우디아라비아와 같은 국가에서는 이제 달러만 사용하지 않습니다.
They use the Chinese money.
Yeah.
Yeah, they use Chinese money.
Chinese.
So America dislike Chinese.
Yeah.
<laughs> They battle each other. Money. With money.
เขารู้กันสองคนนะ
Chinese money, dollar, battle.
ฝรั่งเศส
<laughs>
ฝรั่งเศสไทย ฝรั่งเศสเกาหลีนะคะ เราใช้ภาษา แอปแปลภาษานะคะ วัดอะหยังน่ะ ตั้งหน้าหั้นน่ะ ตระหง่านเลยนี่
งามเลยนี่ผ่อเนาะ
What temple? วัดอะไร วัดอะไรไม่รู้ ใหญ่ๆ ทุกคน ไหนละส่องยังไง โอ้ มันอยู่บนภูเขา เห็นเมื่อกี้ ตอนนี้มองไม่เห็นละ ต้นไม้บัง มีวัดอยู่ข้าง นี่ วัดอะไรไม่รู้ อยู่ข้างบน บนภูเขาดูแล้วใหญ่ๆ วัดโป่งเหนือ Temple โป่งเหนือ Temple รายล้อมด้วยภูเขานะคะทุกคนนะคะ
Yeah.
Banana.
Banana.
Banana leaf on the
เขาเอาไปทำกล้วย
Rice on the banana leaf.
เอาไปทำกล้วยฉาบ
What? To cook the rice In the fire?
Yes. Dish and the banana leaf and the rice. Yeah. And the banana leaf waste.
เออ กล้วยฉาบ กล้วยทอด เพราะว่า อ้ายเกาหลีนี่นะ เขาจะเข้าใจอะไรมากกว่าอ้ายทอม เพราะว่าเขาอยู่เกาหลีมันเป็น
Wash the dish.
โซนร้อนเหมือนไทยแลนด์น่ะนะคะ อย่างวันนี้เราแกงผักชะอมอย่างเงี้ยนะ แกก็บอก โอ้ เคยเห็น เคยเห็น มี แต่ว่ามันเหม็น แต่ว่าเหม็นนี่ยังเหม็นน้อยกว่าทุเรียนนี่นะ เออนะ แกบอกกินได้ รู้จัก เคยเห็นอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าอยู่ประเทศโซนร้อนเหมือนกันเนาะ ผักผลไม้ต่างๆ มันก็ใกล้เคียงกันนะคะ แต่ก็มีไม่มาก เพราะว่าเกาหลีนี่ก็ยังกึ่งร้อนกึ่งหนาวนะคะ แต่แกจะรู้จักอะไรโซนร้อนเยอะกว่านะคะ อย่างมิสเตอร์ทอมนี่ โอ้ย หรือมิสเตอร์ลีก็ได้นะ เขายังไม่เคยเห็นมะม่วงออกคาต้นน่ะนะทุกคน <laughs> วันนี้พูดอะว่าให้เขาไปเดินชมสวนนะ โอ้ย เขาตื่นเต้นนะ เห็นมะม่วงออกช่อออกลูกเนี่ยนะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันใหญ่เลยนะคะ นะ ไม่เคยเห็นต้นผลไม้จริงๆ อย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นอีโตนเธอเนาะ เราก็จะตามรถขนกล้วยนะคะ <laughs> รถรับซื้อกล้วย เนี่ย ถ้าแบบนี้นี่น่าจะเป็นกล้วยฉาบนะคะ กล้วยดิบนะ ซื้อกล้วยดิบ มาทางนี้บ้าง ที่เห็นตรงนี้ไม่ใช่ต้นไม้ยืนต้นตายนะคะ เป็นต้นสักนะคะ ต้นสักมันผลัดใบค่ะทุกคนนะ พอฝนลงสักเดือนหน้านี่นะ ฝนลงมันก็จะแตกใบอ่อนเขียวนะคะ อันนี้ป่าต้นสักนะคะ มันกำลังอยู่ช่วงใบร่วงผลิ ผลัดใบนะ ถ้าป่าแถวภาคเหนือเรียกว่าเป็นป่าแบบเบญจพรรณนะ ประเภทป่าเบญจพรรณนะคะ เป็นไม้หลายๆ ไม้อยู่ในป่าเดียวกันอย่างนี้นะ อันนี้เป็นสักปลูกนะคะทุกคน อันนี้เป็นต้นสักปลูกนะ นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นของรัฐหรือของเอกชนนะคะ กล้วย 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 นี่นะ อันนี้เป็นป่าธรรมชาตินะ เมื่อกี้เป็นป่าปลูกนะ ป่าสัก อันนี้สลับป่าธรรมชาติก็มีเต็งรัง
Tesla. I saw the Tesla.
ตระกูลเต็งรัง ไผ่อะไรนี่เยอะมากนะคะ
Automatic driving by AI.
โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูดาขอหยุดคลิปนี้ไปกับ 20 นาทีนะคะ แล้วเรามาคลิปต่อไปตามกันไปเรื่อยๆ กับการเดินทางพานักท่องเที่ยวนะ ลูกค้าโฮมสเตย์ของเพื่อนนะคะ ไปเที่ยวกันต่อไปในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ